หลวงตาได้เมตตาอธิบายว่า นั่นคือแสงสว่างแห่งบุญ ทุกครั้งที่เราทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นใส่บาตร สวดมนต์ นั่งสมาธิภาวนา จะมีแสงสว่างแห่งบุญนั้นปรากฏขึ้นเสมอ เพียงแต่จิตเรายังไม่เบาสบาย หรือนิ่งละเอียดพอที่จะเห็นแสงสว่างนั้นได้เท่านั้น แต่เมื่อนำพระมากำสวดมนต์ภาวนาจนจิตนิ่งเบาสบายดีแล้ว ก็ย่อมจะสามารถเห็นแสงสว่างอันเกิดจากบุญกุศลที่ตนได้ทำไว้ รวมทั้งแสงสว่างจากเทวดาเทพพรหมทั้งหลาย ที่มาอนุโมทนาบุญกับเราที่ได้ทำ และแสงสว่างแห่งบุญบารมีอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์ พระเจ้าจักรพรรดิ เทพ พรหมทุกๆพระองค์ ที่หลวงตาได้อธิษฐานจิตรวมลงสู่พระเครื่องของท่านได้